ปีนี้นะก็ปังนะ ปีหน้าคือปังยาวๆเลยครับนอกจากจะมีผลงานเพลงใช่ไหมครับ
จ้ะ
เห็นว่าจะมีผลงานกับ GDH อีกด้วยนะ
อืม
แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับทำมาบอกว่าแฟนๆอ่ะเรียกว่ายังไงอ่ะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจกันยกใหญ่มากเมื่อทางค่ายนะครับ PP Krit Entertainment นะ ได้เอามานะครับปล่อยคลิปวิดีโอสั้นๆ 15 วินาทีแต่ว่าเป็นแบบว่าวินาทีที่ประวัติศาสตร์มากเพราะรู้ป่ะเป็นอะไร
อืม
เพราะหนุ่ม PP อ่ะเขาอ่ะประกาศเป็นแฟนมิทติ้งครั้งแรกในชีวิตนะ โดยงานนี้นะครับใช้ชื่อว่า
อืม
ppkritt The First Fan Meeting นะ
จ้ะ
โดยจะจัดขึ้นนะครับวันที่ 4 มีนาคมนะครับ ก็คือปีหน้านะคุณผู้ชม
อืม
โดยจัดขึ้นที่ Royal นะครับพารากอน
<laughs> แล้ว <laughs>
อ่ะ
เอาแล้ว
สามารถไปจับจองกันได้นะ
เออ
เพราะว่าเขาจะเปิดบัตรจองบัตรวันที่ 28 มกรา
อืม
แน่นอนว่าพอรู้ว่ามีการแฟนมิทติ้งครั้งแรกเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
จ้ะ
เรามามีนะ ทั้งประเทศไทยทั้งแฟนคลับชาวจีนนะ ก็ตั้งตารอกันหนักมากเพราะว่าแน่นอนว่าต้องลุ้นกันกดบัตรอะว่าจะแบบว่าจะได้หรือเปล่าเพราะยังไงแฟนๆเขาก็รออยู่มากกับแฟนมิทติ้งแรกของหนุ่มพีพีนะ
อืมอืม อืมอืม อืม นี
เราก็แบบว่า
่
เรียกว่าเราก็อยากแบบว่าอยากลุ้นแล้วว่าถ้าเราไปกดบัตรเราจะได้หรือเปล่าแต่เราน่าจะมีดวงนะ
เออ
ใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs>
ลองดีใช่ไหมเรามามีอ่ะเรามาแต่เราเป็นกำลังใจให้เรามามีทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศชาวจีนนะ สู้ๆเชื่อว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น
เราต้องแย่งชิงนะแล้วคือพ่อหลังจากที่ขึ้นเทรนด์ค่ะทุกคนค่ะก็มีการแชร์นะในเรื่องของคาถากดบัตร
ใช
<laughs>
นะต้อง
อ่ะใครมีแบบว่าสายมูแบบพระดังวัดไหนมีของขลังอะไรเอามาแบ่งปันกันหน่อยนะคะเพราะว่าแอดมินของเราก็คือ <laughs> อยากดูมาก
นะ
เขาโวยวายมากทุกคนแอดมินของเรานี่คืออยากไปทุกคนเลยนะแต่กดไม่ทันทุกคนเลยนะ
นะสำหรับแฟนๆ ตอนนี้ก็สามารถปักหมุดปฏิทินได้นะครับ ว่าเขาจะเปิดบัตรย้ำอีกครั้งนะ ให้จับจองนะ 28 มกราคม 2023 นะคุณผู้ชมก็คือปีหน้านะ
จ้ะ
ห้ามพลาดนะยังไงแล้วก็
อืม
ขอเป็นให้กับสาวให้กับแฟนคลับทุกๆคนแล้วก็แฟนคลับของหนุ่มพีพีด้วยนะ
เออ อ่า <laughs> ใช่เพื่อเรามองนะ
Okay.
<laughs> นี่อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะแฟนๆนะห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะคะโหเพราะว่า teaser แบบแค่สั้นๆที่ออกมามันดูมีความแบบ มันดูดีอ่ะมันดู elegant มันดูอวกาศมันดูแบบ
ใช่
ใช่ไหม มันดูแบบดูดีมาก
แอดมินของเราก็คืออยากไปแล้ว
อยากไปแล้วนี่คือข้ามแล้วนะเพราะนี่1 เดือนพอดีใช่ปะ
นะ
ทุกคนวันนี้นะ pre-order เสื้อเห็นใช่ไหมคะนี
นี่ข้างหลังน่ี่
พัดด้วยนะจ๊ะพัดด้วย ใครอยากได้พี่กัน วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะใครอยากได้เสื้อ กับพัดที่เหมือนน้องพี <laughs> คุณก็ต้องพี นะโอเค
Okay.
ทีมงานบอกโอเคแล้ว
โอเค
พีหรือยัง
เดี๋ยวเราวันนี้สุดท้ายแล้วห้ามพลาดนะ
โอเคค่ะ